มาแล้วครับผมอัปเดตล่าสุดสำหรับโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะครับล่าสุดของวันที่ 29 สิงหาคม 2567 นะครับทุกคนโดยวันนี้นะครับคุณเผ่าภูมินะครับว่าที่รัฐมนตรีช่วยคลังนะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเกี่ยวกับโครงการนี้นะครับจะเป็นยังไง ไปฟังกันเลยครับ
สวัสดีครับปอนแสนสุขนะครับอยู่ในช่วงปอนพารู้ครับรายการอัปเดตข่าวสารเตือนภัยและสิทธิสวัสดิการต่างๆของประชาชนนะครับผมวันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะครับผมว่าโครงการนี้ไปถึงขั้นตอนไหนกันแล้วนะครับผมโดยวันนี้นะครับผมคุณเผ่าภูมินะครับว่าที่รัฐมนตรีช่วยคลังนะครับผมได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับโครงการนี้นะครับทุกคนก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคนคงจะรู้ข่าวนะครับว่าอดีตนายกอย่างคุณทักษิณแล้วก็คณะกรรมการอะไรต่างๆที่เป็นอยู่ในรัฐบาลชุดใหม่นะครับผมก็ให้ข่าวไปในทางเดียวกันว่าจะให้เงินสดสำหรับกลุ่มเปราะบางนะครับก็คือกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็กลุ่มผู้พิการเนี่ยรวมประมาณ15ล้านคนนะครับตัวเลขกลมๆประมาณ15ล้านคนนะครับผมให้ 10,000 บาทภายในเดือนกันยายนนี้นะครับผม โดยวันนี้นะครับผมคุณเผ่าภูมิเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์ในทิศทางเดียวกันก็คือบอกว่า จะให้ 10,000 บาทเป็นเงินสดนะครับผมสำหรับกลุ่มผู้พิการแล้วก็กลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมภายในเดือนกันยายนนี้นะครับทำไมถึงต้องภายในเดือนกันยายนนี้นะครับนั่นก็คือ เดือนกันยายนนี้ครับเป็นเดือนสุดท้ายนะครับของปีงบประมาณปี67เพราะฉะนั้นเงินที่จะเอามาแจกเนี่ยทุกคนคือมันต้องแจกภายในเดือนกันยายนนี้นะครับผมเราไม่สามารถเอาไปใช้ในงบประมาณปีหน้าได้นะครับผมถ้าเอาไปใช้ในปีหน้าเนี่ยมันก็จะยากเย็นนะครับอาจจะผิดกฎหมายแล้วมีเรื่องวุ่นวายยากขึ้นนะครับเขาก็เลยต้องรีบใช้ให้ทันภายในเดือนกันยายนนี้นั่นเองโดยการเอาไปแจกให้สำหรับกลุ่มผู้พิการแล้วก็กลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผม แล้วหลายๆคนก็สงสัยนะครับว่า กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยบางคนเนี่ยไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบางคน ไม่มีอะไรเลยเนี่ยไม่มีบัญชีอะไรเนี่ยจะทำยังไงนะครับผมจะบอกก่อนนะชี้แจงก่อนนะครับทุกคนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยคุณต้องมีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดคือที่เขาให้เดือนเงินทุกเดือนนะ300 บาทนะครับนั่นนะครับผู้มีสิทธิ์นะครับไม่ใช่ว่าอดีตเคยได้แล้วจะได้ไม่ใช่นะครับผมคือล่าสุดนะสำหรับคนที่มีสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐนะครับทุกคน และผู้พิการคุณก็ต้อง มีสิทธิ์ผู้พิการแบบเต็มที่นะไม่ใช่แบบบางคนเป็นผู้พิการแต่ยังไม่ยื่นสิทธิ์อะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้นะและสำหรับใครที่ถามกันเข้ามาว่า กลุ่มบอบบางเนี่ยหรือกลุ่มผู้พิการแล้วก็กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย ต้องไปลงทะเบียนแอปทางรัฐไหมครับวันนี้เขาก็ได้บอกมาแล้วว่าไม่ต้องไปลงนะเพราะว่าเขามีข้อมูลอยู่แล้วนะครับทุกคน และสำหรับใครที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไปแล้วก็ไม่ต้องไปยกเลิกหรือไม่ต้องไปทำอะไรนะครับเพราะว่า ทางรัฐบาลเขามีข้อมูลอยู่แล้วใช่ไหมพอเขาแจกเงินสดคุณไปแล้วเนี่ย เขาก็จะตัดรายชื่อออกจาก กลุ่มที่ไปสมัคร ไอแอปทางรัฐเองนะครับทุกคนหรือใครที่ผมแนะนำมานะอันนี้คือผมแนะนำนะทุกคนสำหรับใครที่ไม่แน่ใจนะว่าสรุปแล้วผมเนี่ยเป็นกลุ่มเปราะบางหรือผมเป็นกลุ่มอะไรกันแน่ครับอย่างเงี้ยคุณก็สามารถไปลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐได้เลยนะตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่15กันยายนนี้นะเพราะว่าถึงลงไปมันก็ไม่มีผลอะไรไงเผื่อบางทีรายชื่อคุณอาจจะตกหล่นไม่ใช่แบบ กลุ่มเปราะบางก็ได้อะไรอย่างเงี้ยกลัวเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ยสำหรับบางคนนะแต่ผมคิดว่าหลายๆคนคงจะรู้อยู่แล้วแหละเพราะว่าตัวเองเนี่ยมีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐไหมแล้วก็เป็นผู้พิการไหมหลายๆคนคงอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับทุกคน และสำหรับ ร้านค้าเนี่ยก็ยังเป็นพวกร้านค้าพวกอะไรก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะทุกคนก็ประมาณต้นเดือนตุลาคมนะแล้วก็สำหรับกลุ่มที่2เนี่ยจะได้ตังตอนไหนและจะได้แบบไหนก็เหมือนข้อมูลที่คุณทักษิณให้เลยนะครับก็คือว่า จะให้เป็นเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะครับผมในช่วงสิ้นปีนะครับคิดว่านะครับอาจจะไม่ใช่เดือนตุลาเดือนตุลาก็ได้นะทุกคนเพราะว่าเดือนตุลามันอาจจะเร็วไปนะมันอาจจะไม่ทันนะเพราะว่ากันยาแล้วก็ตุลาใช่ไหมเขาอาจจะมีเวลาในการพัฒนาแอปอะไรอีกเพิ่มเติมตรวจสอบเนี่ยอาจจะได้ไปเดือนพฤศจิกา บางคนที่ต้องการใช้เงินนี่ก็พยายามเผื่อไว้หน่อยนะทุกคนไม่ใช่ว่าจะมาหวังเอาแต่กับรัฐบาลอย่างเดียวนะครับทุกคน และมีคำถามอีกนะครับ ว่าสำหรับเด็กนะครับผมเด็กที่เป็นผู้พิการเนี่ยอันนี้เนี่ยยังไม่ชัดเจนนะไม่บางคนบอกว่าเอ้า ผมเป็นเด็ก ลูกผมมีเด็กที่แบบอายุไม่ถึง16ขวบอ่ะแต่เป็นผู้พิการเนี่ยจะได้ไหมข้อมูลนี้เอาจริงๆอ่ะมันยังไม่ชัดเจนนะผมก็ยังไม่กล้าให้คำตอบนะสำหรับอันไหนที่มันไม่มีคำตอบจากทางรัฐบาลหรือว่าทาง กรรมการที่เกี่ยวข้องนะข้อมูลชัดเจนจริงๆนะผมก็จะไม่ได้ให้คำตอบนะผมถึงตอบได้ว่ายังไม่ทราบนะครับยังไม่ชัดเจนนะครับผม แต่ที่แน่ๆนะครับผมเขาจะให้เงินสดสำหรับกลุ่มเปราะบางนะครับภายในเดือนกันยายนนี้แน่นอนนะครับทุกคน และสำหรับใครที่ต้องการลงทะเบียนนะครับผมกลุ่มที่2นะครับคือรายได้คุณไม่เกิน 70,000 บาทต่อเดือนอายุคุณ16 ปีขึ้นไปเนี่ยคุณก็ยังสามารถลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐได้อยู่นะครับตั้งแต่วันนี้นะครับผมวันที่คนดูคลิปอยู่นะครับผมจนถึงวันที่ 15 กันยาปี 67 นะครับผมถ้าสำหรับใครที่ไม่ชัวร์นะก็สามารถไปลงรับสิทธิ์ได้นะครับผมหรือสำหรับใครที่ลบแอปไปแล้วก็โหลดมาไว้นะก็ไปเช็คดูนะว่าตัวเองอยู่ในสถานะที่เท่าไหร่นะบางคนยังค้างอยู่สถานะที่2ไปตรวจเช็คดีๆนะปกติเราต้องอยู่ในสถานะที่3นะทุกคนถ้ามัน ผ่านขั้นตอนหรือเราลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับทุกคน และอีกหนึ่งคำถามนะที่คนถามเข้ามานะครับนั่นก็คือการโอนเงินของรัฐบาลจะโอนมาในรูปแบบไหนนะครับทุกคนคือบางคนเนี่ยคิดว่าจะโอนมาเข้าในบัตรคนจนไหมหรือว่าจะโอนมาพร้อมเพย์ไหมอย่างนี้นะครับผมต้องบอกก่อนนะทุกคนข้อมูลนี้มันก็ยังไม่ชัดเจนนะครับแต่คิดว่าน่าจะโอนมาแบบพร้อมเพย์นะเพราะว่าถ้าโอนมาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยผู้พิการบางคนไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไงทุกคนก็อาจจะไม่ได้ใช่ไหมล่ะมันก็อาจจะแยกกันวุ่นไปเขาน่าจะโอนเข้าบัญชีผ่านพร้อมเพย์นะผมคิดว่านะสำหรับท่านไหนที่ถามเข้ามาว่าถ้าไม่มีบัญชีพร้อมเพย์หรือว่าอะไรเนี่ยก็สามารถนะครับผมไปทำบัญชีพร้อมเพย์ไว้ด้วยนะครับวันการทำพร้อมเพย์เนี่ยพร้อมเพย์เนี่ยหมายถึงว่าเราเอาเลขเบอร์มือถือหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเราเนี่ยไปผูกกับธนาคารนะครับบัญชีธนาคารของเรานะครับทุกคนเราก็สามารถสำหรับใครที่มีบัญชีอยู่แล้วก็สามารถไปแจ้งธนาคารแล้วก็ทำพร้อมเพย์ได้เลยนะครับทุกคนโดยผมอยากให้ทุกคนนะทำเป็นบัตรประชาชนจะชัวร์ก่อนนะเพราะว่า บางครั้งเนี่ยสำหรับที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะโอนผ่านเลขที่บัตรประชาชนมันจะชัวร์ก่อนนะกว่านะทุกคนสำหรับข้อมูลก็มีประมาณนี้นะครับผมหากผมพูดข้อความไหนผิดไปหรือถ้อยคำไหนที่ไม่ชัดเจนนะครับผมต้องขอโทษขออภัยทุกคนไว้ด้วยนะครับผมจะฝึกในการเล่าเรื่องแล้วก็พูดให้เก่งกว่านี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนแต่ข้อมูลที่ผมเอามาพูดนะครับผมเป็นข้อมูลจริงนะครับที่ยืนยันแล้วนะครับผมจากหลายแหล่งข่าวด้วยกันนะครับทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะเป็นข่าว fake news หรืออะไรนะครับเป็นข้อมูลที่จริงแล้วก็หลายๆสำนักข่าวก็ให้รายงานประมาณนี้นะครับทุกคน หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมฝากกดติดตามช่องปอนแสนสุขไว้ด้วยนะครับทุกคนแล้วผมจะมาทำคลิปอัปเดตข่าวสารต่างๆนะครับเพื่อไม่ให้ทุกคนเนี่ยเสียสิทธิ์นะครับผม ขอบคุณครับ